เมื่อ 2,000 ปียินยางต่างขั้วศัตรูคู่แค้น ไร้ซึ่งจุดจบเจ้าวังมังกรอัคคี และเจ้าสมุทรมังกรตงไห่ศัตรูคู่แค้นตลอดกาล
ข้าจะแย่งธิดามัจฉา ให้นางมาเป็นสนมของข้า เจ้ามังกรต้องเป็นข้าเท่านั้น ศึกครั้งนี้ข้าต้องชนะ ข้าจะสู้ให้ถึงที่สุด องค์หญิงมัจฉาต้องเป็นของข้า
ทั้งเทพมังกรอัคคีและเจ้าสมุทรมังกรตงไห่ต่างก็อยากได้องค์หญิงมัจฉามาเคียงคู่ จึงก่อให้เกิดศึกชิงนางครั้งใหญ่
มาเป็นนางสนมของข้าเถอะ
ข้าจะปกป้องเจ้า จะไม่ให้ใครแย่งเจ้าไป
ข้าจะให้เจ้าได้รู้ฤทธิ์ทวนเพลิงอัคคี เจ้าจะได้เห็นฤทธิ์ทวนสวรรค์ทานมังกร เจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้
คนอย่างข้าไม่มีทางแพ้ใครง่ายๆ
การห้ำหั่นกันระหว่างสองพญามังกรทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบนโลกไปทุกหย่อมหญ้า เดือดร้อนไปทั่วจนทำให้เจ้าแม่กวนอิมทนไม่ไหว ต้องเสด็จลงมาห้ามศึกครั้งนี้
พวกเจ้าจะต่อสู้กันไปทำไม ข้าจะลงโทษพวกเจ้า
พวกเจ้าทั้งสองต้องโทษให้ถูกจองจำ เพื่อให้สำนึกผิด ถ้าเมื่อไหร่ถ้าพวกเจ้าบำเพ็ญตนและสำนึกผิดได้ เครื่องพันธนาการจะสลายไปเอง
ธิดามัจฉา ข้าจะให้เจ้ากลับสู่ร่างเดิมของเจ้า ไปเป็นปลาทองในสระสวรรค์ บำเพ็ญตบะจนกว่าจะครบ2,000 ปี แล้วค่อยไปเกิดยังโลกมนุษย์ใช้กรรมเจ้าต่อไป
หลังจากเจ้าแม่กวนอิมเสด็จลงมาห้ามศึกครั้งนี้ หยินหยางก็คืนความสมดุลให้จักรวาลอีกครั้ง โดยไม่มีคู่ที่ต่างขั้วไหนเหนือไปกว่ากัน ทุกอย่างยังคงรักษาความสมดุลตลอดไป
ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ
ฝากผลงานใหม่พวกเราด้วยนะคะ